ครับพี่อยู่นั่งเล่นเขียนหมุดอยู่ด้านหลัง
นะฮะ คือจริงๆแล้วเราเราคิดกันมันสดๆเลยนะ
ไม่เดี๋ยวก่อน ตกลงกันว่าเอ้ยดิวดิวเดี๋ยวท่อนเนี่ยเธอบอกจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าออกมานะออกมาออกมาลากก่อนมาอีกแล้ว
ไม่อยากให้เด่นไงร้องร้องฮุกไงร้องฮุก
เออ เออ
เรามองหน้าเซนละคิดว่าสองคนคงไปไม่รอดแน่ๆต้องขอดิวแล้วล่ะ
เออ
ต้องมีคน
นะ
แล้วพี่โอ๋พี่โทษจะรอดเหรอ
ช่วยแล้วล่ะ
กลายกลายเป็นไอ้สองคนรอดไอ้นี่ไม่รอด
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเพราะว่า
ได้ได้ได้
อย่างที่บอกว่านะเพลงเพลงคือพวกเราเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะครับเราก็พยายามที่จะหาอะไรที่ทำให้ทุกคนได้มีความสุขไปกับเราเราด้วยนะ
ครับ จริงๆแล้วมันควรนะ
จริงๆเอาให้เอาหนานานานะ
โอเคโอเค
เรามีอีกหนึ่งเพลงป่ะเพลงนี้ดิวนำเสนอมากครับ
ใช่ใช่ ถูกต้องเพราะผมอยากร้องมากเป็นเพลงที่แบบว่าผมเคยร้องมานานนานนานละการเทินแล้วล่ะนะฮะ
มาตรการเธอ
กระนานเทินครับ
ใช่แต่ว่าขยับเข้ามาใกล้กันหน่อยไหมเรารู้สึกการห่างไกลกันนิดนึงไม่เข้าด้วยเอาอ่ะ บอกให้ขยับมาก็ไม่มาอยู่ตรงนั้น
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วเดี๋ยวแม่ไม่ให้เข้าบ้าน
เป็นชัยภูมิที่ดีแล้วอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ
ขอบคุณครับขอเปลี่ยนช่อได้ไหม
เดี๋ยวนะของเราของเราสองคนเป็นอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกัน ใช่แต่ว่าทางสภาพเราพี่ควรให้พวงมาลัยประจันกลับนะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยอ่านได้ดิจากโต๊ะสาวโสด
ว่าอะไร จากใจโต๊ะสาวโสด
ประจัน
ไหนสาวโสด
ประจันครับยังโสดอยู่แล้ว
โสดเหรอจริงเหรอ ไม่เชื่อหรอก
และเอาฝาก
ไม่เชื่อหรอกไม่จริงหรอก
เอามา
เอาร้องแล้วกัน <laughs> ไปไม่ต่อไปต่อไม่ไปถูกแล้วอ่ะ
โอ้
เอาอะไรวะ
อันนี้เจ็บจริง
อ่า เรามาเข้าสู่เพลงที่เหมาะกับทรงผมของพี่รุธวันนี้ดีกว่า เออ แล้วแล้วเดี๋ยวโทษนะพี่แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าเพลงอะไร
จะรู้ว่าเรามัดไปทำอะไรใช่ไหม
บอกว่าพี่รุธ เออไปเลยครับ
ใช่ เฮ้ยแล้ว แล้วใครเป็นชาวนาวะ
ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉัน จริง ยินยอมทุกสิ่งให้เธอทิ้งไป ขอให้เธอให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่า นิทานให้ฟัง
ดีนะไม่ให้ร้องงู ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิต ไปเจองูเห่ากำลังไล่ตาม สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร ได้มากครับ ต้องหาแว่นดำมาใส่ด้วยนะแว่นดำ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  ต้องเป็นแว่นดำ
โอ้ไม่ได้ นิทานมันบอกให้ยอมรับความจริง ว่ามีบางสิ่งไม่ควรไว้ใจ อะไรบางอย่างให้ทำดีสักแค่ไหน ไม่เชื่อไม่รักไม่จริง
คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างและสุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจและเสียดายกลับต้องตาย คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างและสุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย และต้องตาย ด้วยเพียง
คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรัก
เป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างและสุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายและต้องตายด้วยเพียง
เออฮะ
กินยาอะไรผิดปะกินยาผิดไหวไหมไหวไหม
คือผมจะบอกว่าผมอยากจะบอกว่า เออเดี๋ยวซึ่งให้พูดก่อน อยากจะบอกว่าร่วมงานกับพี่อีทวงฟลายมาเยอะ แล้ว
ดูเหนื่อยนะ
แล้วแล้วแล้วก็เขาเขาก็บอกว่าดิวเอาเพลงพี่ไปร้องบ้างเอออ่าดิวเอาเพลงพี่ไปร้องบ้างเออพี่ก็บอกว่าเข้าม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 า
อะไรนะ
ไม่ไม่เข้าบ้านพ่อปิดประตูแล้วนะ
เออ เออพ่อปิดประตูแล้วว่าเข้ามาไม่ได้เออ
ก็แม่แม่บอกไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้นะพ่อปิด
แล้วก็บอกว่าพ่อ ไม่ใช่แม่เข้ามา
พ่อเข้าไม่ได้เลยนะ
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ว่าแต่
เออ
มึงพูดอะไรกันวะ
ว่าน้องอยู่กับบ้านนะ
แต่แต่ไม่ได้ไม่ได้นะคือแบบเข้าไป
เออ ไม่ได้
กู
เข้ามา
ไม่ได้
ฟังไม่รู้เรื่อง
เข้าบ้านไม่ได้นะ
เขาบอกให้เอาดอกไม้ไปให้ก็เอาดอกไม้ไปให้เขาเข้ามาเข้ามาเข้ามาอ่า
เฮ้ยพอแล้ว พอละ
เหมือนคุยกับคนบ้า
เอาละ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 